สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องยามเช้าๆเนาะ มื้อนี้ก็มาโรงเรียนคือเก่าแล้วพี่น้องมาวิทยาลัยเนาะเดี๋ยวเป็นพาชมบรรยากาศเนาะ มื้อนี้ก็หนาวพี่น้อง0 องศาพุ่นเนี่ยมื้อนี้พี่น้อง0 องศาบ่ได้ติดลบหรอกแต่0 องศาก็ถือว่าหนาวหนาวอยู่เนาะ เราก็สิพาย่างไปทางเทิงนี้ดีกว่า มื้อนี้มาฮอด โรงเรียน ก่อนเวลานะข้อยก็เลยมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเมืองลินคอล์นเนี่ยนี่ทั้งผลก็สิมีแต่หมอก หมอกทั้งผล มื้อนี้บ่ทันมีแดดอยู่ฮู้ก็ แดดฮู้ก็จะส่องนี่ล่ะพี่น้อง การนี้ก็เป็นตึกกระจกเนาะนี่ก็ หมองนี้ก็เป็น reception reception นี่สิมีสองหม่องพี่น้องหม่องนี้ก็เป็นหม่องซื้ออาหารอีหยังติดต่ออีหยังจังซี้นะเวลาเขาจะมาติดต่อจังซี้นะ ไปสิพายางไปเข้าไปทางไหน สิไปทางยางลงมาก็จะมีทางบันได ก็สิทางเข้าไป reception กับไปหม่องร้านอาหารเนี่ยสิซื้อกับ ซื้อขนมนะพี่น้องร้านซื้อขนมกินข้าวจังซี้ ก็จะมีตึกต่างๆเนาะ นะ Lincoln of College ก็จะเป็นรถหมองจอดรถ ก็จะมีทั้งเด็กหน่อยพี่น้องเด็กหน่อยนักเรียนก็มี ผู้ใหญ่เรียนก็มีอย่างสินะแล้วแต่เนาะ จะมีหลากหลายให้เลือกเรียน บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง หมองจอดจักรยานก็มีบ่ จักรยาน ผู้ใดสิขี่จักรยานมาเขาก็มีหมองให้จอด มันก็ขี่จักรยานมาบางคนก็เรียนมาพักอยู่ในเมืองจะสินะในเมืองลินคอล์นแล้วก็ มาพักแล้วก็ มาเรียนขี่รถจักรยานมาเรียนจังซี่นะ เนาะก็สิเป็นบรรยากาศทั่วๆไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเขาก็ มาถ่ายเบิ่งสั้นๆมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศหมองจอดรถ ยังหมองอิหยังสินะ ไปเข้าไปข้างใน ก็สิอยู่ชั้นสอง อันนี้ก็แค่นี้ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามก็สิ มาบอกให้ฟังฮอดห้องละ ฮอดห้องละเดี๋ยว มาฮอดก่อนหมู่ไปซักท่าทาง กันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ